โอเคครับนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดวาล์วตัวใหม่เรานะครับดูที่ว่าทำงานได้ไหม ตรงนี้ก็จะมีแค่เพียงแค่หยดน้ำนิดเดียว นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเนาะว่าเปิดน้ำ ได้ไหมคือไม่มีรั่วตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ทำงานได้นะครับ คือตอนนี้ถ้ายังมีการซึมหรือมีการหายของน้ำอยู่ก็เหลือตัวเดียวละเหลือยางตัวนี้ นะครับแต่จริงๆยางตัวนี้มีเปลี่ยนด้วยนะเฉพาะยางนี้นะครับ เนาะเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจบไหมแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะเมื่อกี้ลองเปิด ปั๊มทิ้งไว้ก็ไม่ทำงานแล้วน้ำก็ไม่ยุบ อยู่ได้ระดับตามที่กำหนดนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อ ใครเจอปัญหาเรื่อง น้ำเรื่องปั๊มนะครับเกี่ยวกับ น้ำในถังนี้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับมีคลิปดีๆอะไรจะมาทำให้ ถ่ายให้หรือว่าทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับก็หลายๆเรื่องนะครับจิปาถะเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เจอในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ที่เป็นประโยชน์เป็นข้อมูลเนาะ นี่เป็นข้อมูล อยากให้นะครับอยากให้เปล่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเคสวัสดีครับ